เมียตามสั่งตอนที่1โนเอลหรือพายหนุ่มร่างเล็กที่ทำงานเหมือนจะง่ายๆแต่มันไม่ง่ายเลย งานของเขาคือส่งของให้กับมือผู้รับตามผู้ว่าจ้างบอกเขาไม่เคยรู้และไม่เคยสนใจว่ามันคืออะไร รู้ว่าถึงมือผู้รับเป็นอันว่าจบงาน ของในกระเป๋านี้มันสำคัญมากต้องส่งให้ถึงมือลูกชายฉันภายในคืนนี้ ครับ พายตอบสั้นๆและห้วนๆพร้อมกับเปิดกระเป๋านั้นออก หยิบซองสีน้ำตาลใส่เข้าไปในเสื้อด้านในปิดกระเป๋าตามเดิมและเดินถือออกไปท่ามกลางสายตาของผู้ว่าจ้าง พายขับรถมาด้วยความเร็วสูงของแต่ละชิ้นมีค่าส่งที่สูงมาก ราคาหลักแสนหลักล้านจากองค์กรของเขา องค์กรนักฆ่า ก่อนหน้านี้เขาก็เป็นเด็กธรรมดาเรียนตามปกติเหมือนกับเด็กทั่วไป แต่เพราะโรงเรียนนั่นไม่ธรรมดาต่างหาก คัดสรรเด็กที่มีความสามารถ เขาก็เป็นหนึ่งในนั้นเข้ามาในองค์กร องค์กรนี้ไม่แค่ส่งของแต่ยังสามารถฆ่าคนได้ ทั้งส่งของแล้วฆ่าคนต้องมีฝีมือเฉพาะตัวและเก่งที่สามารถเอาตัวรอดได้ส่งของให้ถึงมือผู้รับ เขาเองก็ถูกฝึกมาหนักไม่ต่างจากนักฆ่าคนอื่นแต่เขาเลือกที่จะส่งของมากกว่าเป็นนักฆ่า ทำงานครั้งหนึ่งสามารถอยู่ได้หลายๆเดือน เพราะเขาต้องมีอีกคนที่ดูแลก็คือเท่าเพิ่มคนที่เลี้ยงเขามา แต่นั่นมันไม่สำคัญเท่ากับที่เขา ต้องฆ่าคนในบางครั้งเขาต้องทำมันเหมือนกันซึ่งเขาไม่อยากทำเลย แต่งานของเขาวันนี้มันดูแปลกๆมันเหมือนไม่มีอุปสรรคมันทำให้เขาระแวง แน่นอนว่าการรับงานแต่ละครั้งและงานที่รับมาแต่ละชิ้น มันจะไม่ง่ายถ้าจะไม่มีใครมาช่วงชิงบอกเลยว่าไม่มีทาง มันเงียบผิดปกติ ยังมีอีกสองคนที่ทำงานร่วมกับเขาแต่คิดไม่ถึงเลยว่าสองคนนั่นจะแย่งชิงของที่เขาต้องส่ง การฆ่าและการหักหลังมันมักมาจากคนใกล้ชิด คนใกล้ตัวพายไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเองเขาถูกวางยามาก่อนหน้านี้ เลยถูกกำจัดได้ง่ายๆ แกส่งเอกสารมาซะในกระเป๋านั้นมันไม่มีฉันรู้ว่าแกไม่โง่ มันไม่บอกหรอก ก็ค้นตัวมันเลย อาลีให้ทรงฉัตรค้นตัวของพาย ได้เอกสารไปเธอหัวเราะ แกโง่เองนะงานนี้ก็ถือว่าพวกเราสองคน ส่งแกไปสบายจะได้ไม่ต้องดิ้นรนอะไรอีก พวกแกทำอย่างนี้กับฉันทำไม ทำไมล่ะก็แกเป็นคนโปรดเก่งนักไม่ใช่เหรอทำไมถึงถูกลงง่ายๆเฮ้อ พอเธออาลีแค่นี้มันก็ตายแน่ ยิงมันให้ตายเลยดีกว่าทรงฉัตร ขืนปล่อยมันไว้มันอาจจะรอดก็ได้ แค่นี้มันก็ตายแล้วเฮ้อฉันยิงจนหมดแม็กรอดก็ปาฏิหาริย์แล้วมั้ง แล้วเราจะทำยังไงดี ก็ลากมันไปทิ้งไกลๆหน่อยแล้วกัน อาลีและทรงฉัตรลากพายขึ้นรถก่อนที่จะ ดันพายลงมาในขณะที่รถยังแล่นร่างของพายก็ทบลงกับพื้นบอบช้ำบาดเจ็บสาหัส ในตอนนี้ขอเพียงแค่มีชีวิตรอดและกลับไปใช้ชีวิตแบบปกติ แค่รอดตายก็พอ อาจเป็นเวรกรรมที่เขาเคยฆ่าคนก็ได้ ขอเพียงให้รอด เขาจะไม่ยอมตายอย่างน่าอนาถแบบนี้ พายพยายามดิ้นรน และเขาก็หมดสติไป พอรู้สึกตัวขึ้นมาคิดว่าเขาตายแล้วแต่เขากลับไม่ตาย ตอนนี้เขาเจ็บมากไม่อาจขยับตัวหรือพูดอะไรได้ มองเห็นคนหลายคนอยู่รอบๆตัวเขา นอกจากหมอ พายใช้เวลารักษาตัวอยู่หลายอาทิตย์ อาการดีขึ้นมาก โดยหมอที่เก่งที่สุด บาดแผลดูขึ้นมากและเขาก็พอขยับตัวได้ เขารู้เพียงแต่ว่า ผู้ชายและผู้หญิง วัยกลางคนสองคนนี้เรียกเขาว่าลูกทุกคำแพน เป็นยังไงบ้างลูก ไม่ใช่แพนนี่คือพาย ค่ะ พาย ฉันขอโทษค่ะคุณ ที่ฉันเรียกชื่อลูกผิด ไม่เป็นไรผมเข้าใจ พายเจ็บตรงไหนไหมลูก พวกคุณเป็นใคร ทำไมเรียกผมว่าลูก ฉันชื่อพุทธเป็นพ่อของพายนะ และนี่พินนา เป็นแม่ของพายไงล่ะ พายถึงกับหน้าซีดอะไรกันเนี่ยหรือเขาจะตายไปแล้วแล้วไปเข้าร่างของคนอื่นแต่เขาก็ชื่อพายนี่ เขาก็เรียกถูก หญิงชายคู่นี้เรียกชื่อเขาถูก สักพัก ก็มีสองคนที่เดินเข้ามา ดูหน้าตาก็หล่อเหลา มาบอกว่าเป็นพี่ชายเขาทั้งสองคน บ้าไปแล้วหรือว่าเขาจะตายไปจริงๆแล้วเข้าร่างคนอื่นแล้วหน้าตาของเขาล่ะ มันยังคงเหมือนเดิมไหม มันคงไม่มีปาฏิหาริย์อย่างนั้นสิ่งที่เขาขอคือการมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาก็แค่เป็นวิญญาณที่มาสิงร่างคนอื่นอย่างนั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เป็นอะไรพายเป็นอะไรเจ็บตรงไหนหรือเปล่าหรือว่าทำไมหน้าซีดขนาดนี้ เปล่าผมไม่ได้เป็นอะไร คุณ ฉันคือพี่พายุไง ฉันคือพี พาย นี่จำพี่ไม่ได้เหรอ ไม่ผมจำไม่ได้ครับ ตอนนี้จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร พักผ่อนก่อนนะ อีกไม่นานคงจะหาย หมอรักษาพายเก่งมากเลยนะ ครับ พายุและพีออกไปแล้วทำให้พายคิดหนัก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อยู่ๆก็มีพ่อมีแม่มีพี่ชายซะอย่างนั้น รู้มาตลอดว่าเป็นเด็กกำพร้าเติบโตมาเพราะตาเฒ่าเพิ่มเป็นคนเลี้ยงดูมา บ้าจริง ปาฏิหาริย์ถ้ามันเป็นปาฏิหาริย์ก็เหลือเชื่อทำให้เขามีครอบครัว แล้วก็รอดตาย พายพยายามฝืนลุกขึ้นแล้วเดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่อดูตนเอง ว่าอยู่ในร่างของตนเองหรือเป็นแค่วิญญาณ แต่ละรูปร่างหน้าตาแบบนี้มันก็คือเขา มันใกล้หายดีจนเหลือเชื่อ พวกนั้นพาหมอเก่งๆมารักษาเขาเพื่อยื้อชีวิตอย่างนั้นเหรอ พายพอออกมาจากห้องน้ำก็เจอกับพายุ ที่เป็นพี่ชาย ความที่ตกใจเขาก็อุ้มพายมานอนที่เตียงเหมือนเดิมส่วนพายน่ะ ตื่นตื่นงงๆไม่คุ้นชินกับการถูกอุ้มตั้งแต่โตมาก็ไม่เคย ขอบคุณ ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องขอบคุณพี่ ถ้าให้พี่ช่วยอะไรก็บอกอย่าลุกมาเองแบบนี้ เดี๋ยวจะหายช้ารู้ไหม อีกไม่กี่วันก็กลับบ้านได้แล้ว ทำไมคุณถึงได้ คิดว่าผมเป็นน้องชายล่ะ ก็พายเป็นน้องชายนี่ รอให้หายดีซะก่อนแล้วเรากลับบ้านกันอย่าคิดอะไรมากเลยนะ พายไม่พูดอะไรต่อเขาได้แต่หลับตารอให้หาย เขาอยากรู้จริงๆว่าเขาเป็นพายคนเดิมไหม เพราะถึงยังไง ร่างกายนี้มันก็ของเขาไม่ใช่วิญญาณที่มาสิงคนอื่นแน่นอน ร่องรอยแผลเป็นและตำหนิต่างๆมันก็ยังอยู่ เขามั่นใจว่านี่คือตัวเขาผ่านไป2 อาทิตย์พายได้กลับบ้าน และเขาได้เห็นจุดที่เกิดเหตุตรงที่เขาถูกทำร้ายมันไม่ไกลจากโรงพยาบาลนั่นเป็นสาเหตุทำให้เขารอดตาย เพราะเขาถูกทำร้ายใกล้โรงพยาบาลนี่เองมันช่างโชคดี แต่เรื่องสำคัญที่เขาอยากรู้ คือทำไมครอบครัวนี้ถึงคิดว่าเขาเป็นลูกชาย นี่แหละ มันเป็นเพราะอะไรกัน พอถึงคฤหาสน์หรูมันทำให้พายคิด ว่าเขาได้ชีวิตใหม่ ควรจะเล่นบทลูกชายของครอบครัวนี้ต่อไปไหม เขายังคงคิดหนัก หรือครอบครัวนี้จะคิดว่าเขาเป็นลูกชายไปแล้วความจริงมันคืออะไร พายพักห้องนี้นะ ห้องนี้แม่จัดให้ใหม่ หวังว่าพายคงจะชอบ ครับ ก็สวยดี แหมพูดสั้นจังเลยนะ ขอโทษครับ ผมยัง จำอะไรไม่ค่อยได้ละสิ ไม่เป็นไรแม่เข้าใจจ้ะ ถึงพายจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรนักแต่ในความรู้สึกจริงๆลึกๆพวกนี้คือครอบครัวของเขาทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนั้น หรือว่า แท้จริงๆแล้ว เขาจะเป็นลูกจริงๆ มันเป็นไปไม่ได้ไม่ได้ พายแต่งตัวเสร็จหรือยังลูกเสร็จแล้วครับ น่ารักจังเลยคุณพ่อเราอยู่จ้ะ แล้วคุณแม่ไม่ไปด้วยเหรอครับ ไม่หรอก พายต้องไปกับพ่อแล้วก็พี่พี ครับถ้างั้นก็รีบไปเถอะจ้ะ พอพายมาถึงคฤหาสน์อีกที่หนึ่ง เขารู้ได้ทันทีด้วยสัญชาตญาณ คนเหล่านี้คือกลุ่มแก๊งมาเฟียอย่างแน่นอน ดูจากลูกน้องแต่ละคนพกอาวุธ นี่เขามาทำอะไรที่นี่ พ่อและพี่ชายมาทำไมกัน มาแล้วเหรอ พุทธ อาเชอร์ นี่นายมารับฉันอีกเหรอ เรียกฉันว่าบอนสิ ทุกคนเรียกฉันอย่างนั้น แหมก็ฉันเป็นเพื่อนกับนาย ฉันขอเรียกนายว่าอาเชอร์ไม่ได้เหรอ เรียกฉันบอน ก็ได้ก็ได้บอนก็บอน สวัสดีครับคุณอา สวัสดี นี่มากันแค่สองคนเหรอเจ้าพายุไม่ได้มา ลูกชายคนเล็กของแก บอนถึงกับมองหน้าลูกชายคนเล็ก ของเพื่อนรัก ความจริงไม่ใช่เพื่อนรักหรอก เขาแอบรักเพื่อนต่างหาก พุทธไม่ได้ชอบผู้ชายแต่ชอบผู้หญิง เป็นเขาเองที่แอบรักเพื่อน เพื่อนรักที่คิดไม่ซื่อมันคือเขา เขาเก็บความลับนี้มาตลอด และในตอนนี้ เขาก็ยังเก็บมันไว้ น่ารักจริงๆ ถ้างั้นก็เดินเล่นแถวๆนี้ก่อนนะ จะได้ไม่เบื่อ มีธุระอีกมากที่จะคุยกับพ่อของเราแล้วก็พี่ชาย ครับ พายรู้ดีว่าคนพวกนี้จะคุยอะไรกัน เขาไม่ใช่คนโง่ เขารู้พวกมาเฟียมักจะทำเรื่องไม่ดี ตอนนี้มันจะสำคัญยังไงล่ะ ในเมื่อเขาก็ เพิ่งรู้เพิ่งแน่ใจ อาจเป็นเพราะว่าพุทธแทบจะไม่เหมือนมาเฟียเลยก็ได้ พ่อของเขานั่น การที่พายออกมาเดินเล่นในสวนทำให้ดึงดูดความสนใจจากอีริก ลูกผู้เป็นเจ้าของบ้าน เขากำลังนั่งดื่มกับเพื่อนๆ ไม่คิดว่าจะมีคนมาเดินในสวน เดี๋ยวฉันมานะ แกจะไปไหนวะ เออ เดี๋ยวฉันมา พายรู้ว่ามีคนเดินตาม เลยจะกลับไปที่ห้อง ที่พ่อของเขาคุยกับบอลแล้วก็พี่ชาย แต่อีริกก็เดินตามอยู่ดี แต่คิดไม่ถึงเลย ว่าเขาแค่คว้าแขนก็ถูกจับทุ่มซะแล้ว ล้มไม่เป็นท่าและไม่ทันระวังตัว เขามองไปที่พายสั่งให้คนจับพาย พายก็ออกวิ่งทันที แล้วก็ชนเข้ากับพี่ชาย ตามด้วยพ่อ แล้วก็บอล มันเกิดอะไรขึ้น ถามผมดีกว่าไหมครับ เอริก ครับพ่อ ก็มีคนเข้ามาในสวน มาเดินเล่นในสวน ยืนอยู่หลังไอพีนั่น เรื่องแค่นี้เอง ฉันอนุญาตให้พายมาเดินเล่นที่นี่ พายเหรอ ใช่ น้องพายเนี่ย เป็นลูกของพุทธ ลูกของอาพุทธเหรอครับ ใช่แล้วเอริก อ้าขอโทษด้วยนะ นี่น้องทำอะไรให้เหรอ ไม่มีอะไรครับ ผมขอตัว เอริกเดินกระเพกกระเพกโดยที่มีเพื่อนประคอง ทำเอาบอลแอบหัวเราะ เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชาย แต่รู้ว่าเจ็บแน่ แล้วก็ไม่มีใครให้คำตอบได้ แม้แต่ลูกน้องของเขา น่าเสียดายยังไม่แนะนำให้พายรู้จักกับเอริกเลย แค่นี้ก็รู้จักแล้วไม่ต้องเป็นพิธีเป็นทางการอะไรขนาดนั้น จริงเหรอ เอริกคงไม่รังเกียจพายนะ จะรังเกียจได้ยังไงไม่หรอก ถ้างั้นฉันพาลูกกลับก่อนดีกว่า แล้วพามาบ่อยๆด้วยล่ะ รู้แล้ว อีริกมานั่งดื่มต่อด้วยความหงุดหงิด เพื่อนของเขาทุกคนมันคงจะเห็น ตอนที่เขาถูกจับทุ่มมันหัวเราะกันไม่หยุด เขายอมรับว่าเสียหน้ามาก แล้วไม่พูดเรื่องนี้ต่อหน้าพ่อ มันดี แต่ว่าเขาเจ็บใจเจ็บใจนี่สิ โกรธเหรอวะก็โกรธสิไม่เคยมีใครทำกับฉันแบบนี้มาก่อน ใจเย็นน่า ใจเย็นอะไรกันวะ พี่เดินเข้ามาเพื่อนั่งดื่มกับเพื่อนๆก็ถามเอริกดูสิ ต้องถามเอริกเลยเหรออะไรวะเอริก ไม่มีอะไร ฉันก็แค่โกรธที่ถูกจับทุ่ม เฮ้ยจริงดิใครกล้าทำอย่างนั้นกับแกวะ ก็น้องแกไง พายนั่นเหรอ ใช่น้องแกนั่นแหละ ทีนี้ทุกคนต่างพากันหัวเราะ จะไม่ให้หัวเราะได้ยังไงเพราะอีริก มีฝีมือถึงขั้นเทพการต่อสู้เป็นหนึ่งไม่มีใครล้มมันได้กลับล้มง่ายๆแม้แต่เด็กหนุ่มตัวเล็กๆอย่างพาย โถเว้ยพวกแกหัวเราะกันเข้าไป นี่ฉันน่ะไม่มีคนเห็นใจเลยเหรอวะ โถ เออพวกเราเห็นใจนิดนึงและอีกอย่างนึงอ่ะให้พีมันขอโทษแทนแล้วกัน เออฉันขอโทษแกว่ะเอลิกขอโทษแทนพายด้วยแต่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพายตัวเล็กกว่าแกอีก จะจับแกทุ่มได้อะ พวกแกเลิกพูดสักทีได้ไหม ถ้าพวกแกไม่เลิกพูดนะพวกแกน่ะจะโดนจับทุ่มเลี้ยงตัวเลยเออเลิกพูดก็ได้วะ อีลิกหงุดหงิดมากเขาเอาแต่ดื่มดื่มเห็นหน้าพายก็ไม่ชัดรู้แต่ว่าชื่อพาย อดไม่ได้ที่จะถามไอพี น้องแกคนนี้ ทำไมฉันไม่เคยเห็นเลยวะ พายนั่นเหรอ เพิ่งจะมาอยู่ที่บ้าน เพิ่งจะมาอยู่ พอดีบอลเขาอยากเจอฉันกับพ่อก็เลยพามา บอลอยากเจอ เจอทำไมวะ เรื่องนี้ฉันก็ไม่รู้แกต้องไปถามบอลดู ทางด้านพายตอนนี้ก็รู้สึกไม่ดีนี่เขาเผลอไปทำร้าย ทายาทเพียงคนเดียว ของตระกูลมาเฟียตระกูลนี้เลยเหรอ ตระกูลนี้ตระกูลใหญ่ทำไมเขาจะไม่รู้ เขาเพิ่งเห็นตัวจริงๆแบบใกล้ๆก็วันนี้แหละ เรื่องมันชักจะยุ่งยากไปกันใหญ่แล้วเขาจะมีชีวิตธรรมดาได้ยังไง ดูเหมือนยิ่งหนีก็ยิ่งเจออุตส่าห์รอดตายมาแท้ๆกลับกลายเป็นลูกของมาเฟียอีก และแถม ยังไปเจอมาเฟียที่มีขั้วอำนาจอยู่ทั่วโลกอีก แล้วคราวนี้เขาจะมีชีวิตธรรมดาได้ยังไง ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เขายังไม่อยากตายอีกรอบ